เราจะมาดูกันนะคะว่ามีไข่เป็ดไหมคะไข่นะคะเขาจะไม่ค่อยชอบไข่ในที่ที่เราทำให้เขาจะไข่เลือกน่าเลยค่ะแลกวนอนกันที่เตียงไกาดกันยามเช้านะคะ ดีมากเลยค่ะเป็ดก็หิวนันลอไก่นะคะไก่ก็หิวแล้วค่ะไก่ก็จะออกจากเล้าแล้วเดี๋ยวเราเก็บแขังก่อนนะ